ฮ่า JSPK กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง แม่คนอดโอคุยโววันนี้ใคร เจมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป.6 เก็บมาเลยเกเรเซเพเรนไม่จบ แม่กูร้องไห้เด็กกูไอ้ลูกปัดศพ ไม่ลงไม่เรียนและเดินซึ่งทันงานชิบตลกเย่ ได้ตั้งวันแรกค่าแรง100 บาท ผ่านทุกผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกเมื่อเรียกกูสุบตาไม่เป็นหนังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนลมพัดสุดท้ายจงอย่าเดินกลับและอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนลมพัดสุดท้ายจงอย่าเดินกลับและอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาฐานะตอนนี้ที่รับเกิดกับคนชีวิตที่เผชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีแต่กูไม่ได้ออก confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตับตามหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้กูไม่แคร์คำคนกูไม่สนคำด่ามีคนรักต้องมีคนเกลียดน้องเอ๋ยธรรมดาอย่าไม่มีคนเหยียบจบอย่าไม่มีคนอิจฉาพี่เจอมาเยอะน้องเอ๋ยตั้งแต่เป็นสุขตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนางยืนลมพัดสุดท้ายจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนางยืนลมพัดสุดท้ายจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พระภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนลมพัดสุดท้ายจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาเป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนลมพัดสุดท้ายจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา